สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเกี่ยวกับการเข้าเช็คชื่อนะครับ วิธีการก็คือให้เราไปเปิดไฟล์ PDF นะครับ เปิดไลน์ของเราก่อนครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ PDF ที่ครูส่งให้นะครับ หลังจากนั้นสแกน QR Code แล้วก็แตะลิงก์ด้านบนเห็นไหมครับ แตะเข้าไปหรือว่านักเรียนจะกดลิงก์หลัง QR Code ก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบชื่อนามสกุล เลขที่ชั้น แล้วก็ห้องรวมไปถึงการกรอกอีเมลนะครับ เราก็ต้องกรอกอีเมลที่เราเข้ามาอยู่ใน Google Classroom นะครับ ก็กรอกอีเมลเข้าไป 1 บัญชีจะสามารถกรอกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นให้สแกนของตัวเองไม่สามารถสแกนของคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนสแกนของคนอื่น นักเรียนก็จะไม่ได้สแกนของตัวเอง แสดงว่าวันนั้นนักเรียนก็จะขาดเรียนนะครับ พอกรอกอีเมลเสร็จก็ให้นักเรียนกดส่งได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้ก็จะสามารถเช็คชื่อได้แล้วนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ครูก็จะกำหนดเวลาเช็คชื่อนะครับ ว่าจะให้นักเรียนสามารถเข้ามาเช็คชื่อได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง